ขอต้อนรับสื่อมวลชน และสาวก gem fighter สู่งานแถลงข่าว gem fighter ต่อยเตะตับแตก และขอเสียงปรบมือต้อนรับ gem fighter แห่งประเทศไทย ผู้มีดีกรีเหรียญเงิน 3 เหรียญและ 1 เหรียญทองแดงจากการแข่งขันเทควันโด และรองแชมป์ประเทศไทยจากการแข่งขันจักรยาน BMX น้องเบฟชามาวีเกิดมณี
เทควันโดหรือมวยเนี่ย
น้องมิกปิยพันธ์ อันเป็นนักกีฬาเหรียญทองเยาวชนทีมชาตินะครับ
ออกไหมครับ ไม่ออกครับ เปิดข้างล่างครับ สวิตช์ครับ ออกหรือยัง
มันเป็นมุกนะคะ มันเป็นมุก
อ่า ที่สุดนะฮะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ
ครับ
ความสามารถของน้องๆเขาที่มาโชว์กันในวันนี้นะคะ คิดว่าพี่ๆก็คงอยากจะรู้จักน้องเขาแล้วใช่ไหมคะ
แน่นอน
เบฟกันบ้างดีกว่าสาวน้อยของเรา ให้น้องเบฟแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ
หนูชื่อเบฟค่ะ ชื่อเด็กหญิงชามวีเกิดมณีค่ะ อยู่โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตค่ะ
โรงเรียนนี้มีแต่เด็กเก่งๆนะคะ
นะฮะ
เดียก็อยู่โรงเรียนนี้เหมือนกันนะคะ
โอ้โห ไม่น่าละยิ้มแป้นเลยนะ
แน่นอนค่ะคำถามแรก
คำถามแรกนะครับ
คำถามนี้
ขอถามน้องหน่อยครับว่า อยากประกวด Miss Thailand Universe ไหมครับ โอ้โห หน้าตาน่ารักแบบนี้
อย่างนี้ใช่ไหม
หน้าตาน่ารักอย่างนี้
แบบว่า จะได้รางวัลแบบพี่วิวใช่ไหมที่ได้รางวัลในปีนี้แล้วก็เคยเป็นนักเทควันโดมาด้วยเหมือนกันนะอยากประกวดไหมคะ
ไม่อยากค่ะ
เหนียว
ทำไมถึงไม่อยากอะคะ
หนูอยากเป็นนักกีฬาแชมป์ประเทศไทยค่ะ
โอ้
โอ้โหเด็กโสดเลยทีเดียว
สุดยอด
แล้วมาดูผลงาน
ฟังแล้วจะหลับ
สวัสดีครับสวัสดีก่อนสิคุณ คุณมีมารยาทไทยหน่อยนะครับ เราต้องสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราจะพูดต่อจากน้องๆที่ให้ชม PowerPoint หรือว่าชม Presentation
ขอพูดก่อนได้ปะอย่ามาแยกอย่าแย่งซีน
ได้ เชิญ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 
ขอต้อนรับเข้าสู่งาน Gem Fighter การแถลงข่าว Gem Fighter นะคะแต่ว่าอาคารหน้าเราก็มีนัดกันอีกนะคะนัดเลย
นี้ เราได้รับเกียรติจาก ยัง คนแห่งประเทศไทย รุ่นเฮฟวีเวท ชกมาแล้ว 120 ครั้ง ชนะน็อก 59 ครั้ง ชนะคะแนน 60 ครั้ง อีกครั้งหนึ่งคือเสมอ ไม่เคยพลาดท่าแพ้ใครมาก่อน
สรุปว่าชกมาได้กี่ครั้งเนี่ย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ แดนนี่ ปาก เรียว นี่คือเสียงของเขาที่กำลังชื่อว่าน้องยอ ไม่เกียรตินะที่ไหนมาก่อน แดนนี่บอล ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าแดนนี่ปาเกียวเพิ่งลงเครื่องบินมา ดูจากการแต่งตัวนะครับยังไม่สามารถจัดท่าวิ่งได้ดีเลย ซิกแพคสุดยอดนะครับ มีคำถาม
มีค่ะคุณเขาพูดภาษาไทยไม่ได้มีพูดภาษาไทยไม่ได้
ต้องขอล่าม
ขอลาบค่ะขอลาบค่ะขอลาบโอ้โห
นี่ คนเกาหลีนะครับชื่อจองจาเย
จอกใจเย็น
ใช่ครับ
แปลว่าโดดงานมันทุกวัน
ใช่